HEY TRAFFIC ติดไม่ติดก็ทักมา
อ้าววันนี้ไม่มี jingle เหรอคุณเสมา
แหม่มีการทวงด้วยนะ
<laughs> ปกติคุณจะต้องมีโปรยมาก่อนนี่นะ
มีการทวงด้วยนะอ่ะจัดไป
อ่าตัวจริงมาแล้ว
สวัสดีคุณลานบุญครับสวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ฟังจสร้อยทุกๆท่านเลยนะครับที่รับชมรับฟังกันอยู่ในขณะนี้นะครับทางวิทยุ
สวัสดีครับ ครับ อือฮึ
เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อย เห็นบอกว่าสัญญาณกลับมาแล้วใช่ไหมครับคุณลานบุญ
กลับมาแล้วครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับคุณผู้ฟังของเราน่ารักมากอยู่ที่ไหนก็ทักมาบอกว่าตรงนี้สัญญาณเป็นอย่างไรพอบอกแค่นั้นแหละส่งเข้ามาเรื่อยๆแต่คุณเสมามาวันนี้เนี่ยมาเร็วนะแดดยังเปรี้ยงอยู่เลยอ่ะ
แม่ เออ มาเร็วทุกวันผมไม่เคยมาสายนะ
เออ ไม่ไม่เคยมาสายแต่ว่า
ถึงแม้ว่าวันไหนมาสายผมก็กลับก่อนนะเออ
<laughs> ชนะใช่ไหมเออแต่ว่าวันนี้เกือบจะเป็นแฮตทริกที่เราเจอกันครั้งที่สามเพราะว่าปกติเราเจอกันสองครั้งในวันพระพอดีใช่ไหมแต่วันนี้เราเจอกันวันโกน
อ๋อ พรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอ พรุ่งนี้วันพระ
ใช่วันนี้วันโกนไงเราเจอกัน
อืม เราสองคนนี่อยู่ด้วยกันนี่เฮี้ยนตลอดเลยนะ
ประมาณนั้น <laughs>
ไม่วันพระก็วันโกนไม่วันโกนก็วันพระนะฮะ
เอ่อปกติช่วงเย็นๆเนี่ยเสมาพาฝนมาใช่ไหมแต่ว่าวันนี้มาเร็วเฟอาจจะเป็นเสมาฟ้าแวบๆก็ได้นะ
อ่ะ ใช่ ครับ ไม่แต่ตอนมานี่ผมโดนฝนไปแล้วนะ
จริงเหรอ
ตอนมามาที่คลองเตยเนี่ยโดนฝนไปแล้วตั้งแต่ตอนมาแล้ว
โดนฝนหรือโดนน้ำฝน
เมื่อวานเมื่อวานก็โดนเมื่อวานก็ก็โดนฝนตอนมาเหมือนกัน
อ๋อ อืม
อืมไม่รู้เป็นอะไรชอบตกตอนมาทำงานกับตอนเลิกงานทุกทีเลย
อืม
อืมไม่เกรงใจกันบ้างเลยคุณฝนนี่ก็แหมตรงตรงเวลานัดตลอดเลย
อ่ะ เล่นเองเคลียร์เองนะผมไม่เกี่ยว
ใช่ อันนี้ก่อนเข้ารายการทางโปรดิวเซอร์ของเรานะครับ
ครับ
เขาบอกว่าเซมาอย่าแกล้งพี่ลานบุญเยอะนะ
อืม
เขาพูดกับผมอย่างนี้
ครับ
อืมแล้วก็มีพี่ๆหลายๆท่านก็บอกว่าเซมาวันนี้พี่ลานบุญมา
ครับ
จัดหนักเลยนะ
ฮะ <laughs>
ผมก็เลยผมก็เลยคิดอยู่กำลังลังเลอยู่เอ๊ะจะเอายังไงดีนะ
เอาอันแรกดีกว่าเอาอันแรกดีกว่า
เออ อีกคนบอกอย่าไปแกล้งเยอะเออกลัวพี่ลานบุญเขาจะไม่มาแล้ว
เออ <laughs>
<laughs> ยังมาอยู่นะยังมาอยู่
ยังมาอยู่ยังมาอยู่
ครับผมแล้วก็ก่อนที่เราจะไปเริ่มรายงานสภาพการจราจรกันครับมีผลฟุตบอลอีกแล้
ยังไง
วมีผลฟุตบอลที่น่าติดตาม
คือ
เมื่อคืนนี้ครับเมื่อคืนนี้ผมจำได้เลยเมื่อคืนนี้มีแฟนแฟนแมนยู
อืม
เขาเข้ามาทักท้วงผมเขาบอกเมื่อคืนแมนยูชนะนะเสมารายงานให้หน่อย
อืม
นี่เมื่อคืนนี้ลิเวอร์พูลก็ชนะเหมือนกันโดนยิงนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ แต่ก็กลับมาชนะได้ <laughs> เกลียดไหมหมั่นไส้ไหม
ฮะ <laughs> ต้องถามคนที่เขาเป็นคู่กับคุณเนี่ย
ผมเริ่มสงสารพี่ลานบุญแล้วอะ
ครับ
นั่งมองแบบฉันมาทำอะไรที่นี่
ช่วงของคุณไงก็เลยเปิดทางให้
วันหลังพี่จะกล้ามาไหมเนี่ยถ้าเจอกับเสมาพี่จะมาอีกไหม
เออมาครับมา
มานะโอเคขอบคุณมากครับพี่อ่ะสวัสดีทักทายกันหลายๆช่องทางเลยนะครับเดี๋ยวมาเก็บทาง
อ่า ครับ
YouTube Live ก่อนนะครับหลายท่านเลยที่ทักทายกันเข้ามาแล้วบางท่านน่ารักมากครับคุณลานบุญ
อือฮึ ครับ
ทักทายกันมาก่อนที่จะเข้ารายการอีก
ยังไง
ขอบคุณมากครับทุกการติดตามสวัสดีคุณปลั๊กครับสวัสดีคุณชูเกียรติสวัสดีคุณพระเคอินสวัสดีคุณระพีคุณระพีเมื่อวานหายนะไม่ยอมมาดูนะ
อ่ะ เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงอ่ะ
เออไม่ทันเช็คชื่อนะคุณระพี
อ๋อเหรอ
สวัสดีคุณธนสิทธิ์ครับสวัสดีคุณดวงใจครับเขาบอกว่าสวัสดีค่ะแยกพระรามเก้าตัดกับถนนรามคำแหงถนนโล่งไม่มีฝน
โอ้ดีจัง
โอ้ สวัสดีคุณสมเกียรติด้วยครับบอกว่าสวัสดีครับคุณเสมาจัดหนักคุณลานบุญเลยครับอ้าว
โอ้โห
อ้าวผมมีพวกแล้ววันนี้
<laughs> เฮ้ยใจเย็น
นะ คุณธนสิทธิ์บอกว่าเด็กหงจงเจริญใช่มันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนั้น
อืม อ๋อคุณระพีเขาเศร้าอยู่แมนซิตี้
อ่ะคุณระพีเขาใช่เขาแย่งพี่พิมพ์นะ จะไปล้างตู้เย็นเหรอหรือยังไงบอกว่ากำลังจะไปล้างเย็นอะไรไปฟังดีเจพูดไปเพลินๆสรุปนี่เขาจะไปล้างจานจะไปล้างรถไปล้างอะไรครับเนี่ยผมยังไม่รู้เลย
อืม อืม เดี๋ยวเขาคงมาให้คำตอบเพิ่ม
เออเขาบอกจะไปล้างเย็นไป
อืม
เนี่ยพิมพ์มาอย่างเงี้ยกำลังล้างเย็นไปฟังดีเจพูดไปเพลิน
คือโผล่มาเม้นเดียวช็อตกันหมดเลยอ่ะ
ๆใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวมาเก็บทาง Facebook บ้าง Facebook สวัสดีคุณกระปุกแดงน้องอุ่นใจครับบอกว่าที่สมุทรปราการอุณหภูมินี่สามสิบองศา
ครับ อืม
ขอบคุณมากครับคุณบีเลิฟด้วยนะครับก็ทักทายกันเข้ามาแล้วก็มีส่งสติกเกอร์รูปหัวใจมาให้ด้วยขอบคุณมากครับดีต่อใจมากๆเลยแล้วก็ทาง TikTok ด้วยนะครับหลายๆท่านเลยที่คอมเมนต์กันเข้ามาขอบคุณครับผมอ๋อเขาบอกว่าล้างตู้เย็นอ่าผมเดาถูกเห็นไหมล้างตู้เย็น
ครับ รีบล้างครับช่วงนี้แดดยังแรงอยู่จะได้แห้งทันฮะ
พี่ลานบุญต้องระวังนะ
ยังไงครับ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้คนชมเขาชอบแคปนะ
เอาเหรอ
เขาชอบแคปวันก่อนเป็นรูปล่าสุดเป็นคลิป
อ๋อเหรอ
พี่ต้องนั่งเท่ๆไว้นะ
โอเค
พี่อย่าฮานะพี่ต้องนั่งแบบหล่อๆไว้นะ
<laughs> เดี๋ยวก่อนเอ่อคุณชัยรัตน์เข้ามาแล้วคุณเสมาสุขาภิบาลห้าครับ
ครับผม มามามา
คุณชัยรัตน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณชัยรัตน์
สวัสดีครับคุณลานบุญสวัสดีคุณเสมาฟ้าขามครับผม
ครับผมสุขาภิบาลห้าเป็นอย่างไรบ้างครับตอนนี้
เมื่อสักครู่ไปไปมั่วอยู่แถวห้าแยกวัชรพลห้าแยกวัชรพลก็ไม่มีปัญหานะก็ไปได้ตามจังหวะสัญญาณไฟ
อ่า
ครับผม
แต่ว่าฝั่งสุขาภิบาลห้านี่ถ้าถ้าถ้าเลยทางด่วนไปมันจะมีสะพานสะพานข้ามตรงถนนเทพรักษ์นะ
ครับ
ข้ามไปปุ๊บอันนี้จะติดนะผมแนะนำให้เพื่อนสมาชิกเวลาวิ่งสุขาภิบาลห้านะ
ครับ
พอเลยทางด่วนไปปุ๊บมันจะมีสะพานตัวคุณไม่ต้องข้ามไปห้าแยกวัชรพลนะ
ครับ
ให้เลี้ยวซ้าย
อืม
สะบัดซ้ายไปแล้วก็เป็นทางตันแล้วก็สะบัดขวากลับมาแล้วไปเข้าไปเข้าถนนวัชรพลที่มันผ่านโรงเรียนรัตนโกสินทร์น่ะ
ครับ
อือฮึ
อ่าแล้วก็ถึงจะมุ่งหน้าไปทางไปทางนู้นไปทางอะไรทางรามอินทราทางนู้นน่ะมันจะไม่ติดนะฮะเขียวเดียวผ่านเลย
อืมอันนั้นดีกว่าใช่ไหมทางนั้นดีกว่า
อืม
ไม่ดีกว่าครับถ้าเราไปสุขาภิบาลห้าพอเลยสะพานข้ามแยกตรงตรง ชุมชนพระร่วงปุ๊บ พอข้ามอีกสะพานหนึ่งรถมันไปเร็วอะครับมันก็จะติดขัด
ครับ ครับ
อ่าแนะนำให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายไปตัดใหม่แล้วก็สะบัดขวากลับมาอย่าสะบัดแรงนะเดี๋ยวล้อเดี๋ยวล้อเดี๋ยวเสียศูนย์
ต้องสะบัดขวาก่อนแล้วค่อยมาสะบัดซ้ายอีกทีหนึ่งใช่ไหมฮะอย่างนี้ใช่ไหมผมทำตามถูกไหม
สะบัดซ้ายก่อนแล้วสะบัดขวากลับมา
อ๋อแล้วก็สะบัดขวามาอีกทีหนึ่งอุ๊ยคอคอเคล็ด
ใช่
คอเคล็ด
ก็สะบัดซ้ายเข้าถนนวัชรพลแล้วก็มุ่งหน้าไปห้าแยกวัชรพล
พี่พี่รายงานไปก่อนพี่ผมคอเคล็ด ครับ
เดี๋ยวเดียวผ่านคุณจะตรงไปทางถนอมมิตรหรืออะไรทางนู้นก็ไปได้สบายหรือจะออกรามอินทราก็ไปรามอินทราหกสิบห้าก็ออกได้เหมือนกัน
ครับ
ส่วนเส้นทางของผมเนี่ยเมื่อกี้วิ่งมาสบายสบายกำลังอารมณ์ดีพอมาถึงแยกจตุโชติ
ครับ
รู้อ่านถูกป่ะนะตรงตลาดอเงินตรงนี้ติดนะ
ใช่ก่อนถึงตลาดอเงินเนี่ยตอนนี้มีท้ายแถวเริ่มสะสมยาวแล้วพี่ชัยรัตน์
อืม
เออติดติดตอนนี้มันติดอยู่ตรงตรงวัดอเงินตรงนี้นะวัดอเงินก็เลยเลยแยกจตุโชติมาจะมีไฟแดงอีกหนึ่งไฟแดง
ครับ
ถึงจะเป็นสามแยกแต่ติดเล้าใจเพราะข้างหน้ามีสองแถวหกล้อคันหนึ่งวิ่งไปนิดเดียวก็จอดวิ่งไปนิดเดียวก็จอด
ครับ เหมือนจอดรอผู้โดยสารงี้เหรอ
ผู้โดยสารขึ้นแล้วก็ผู้โดยสารลง
อ๋อจอดรับส่งอืมอืม
ถูกต้องทำให้คนชัยรัตน์เขาก็หงุดหงิดนิดนึงก็เลยแซงขวามาแล้วตอนนี้รอไฟแดงอยู่คันที่สอง
ครับ
จุดหมายปลายทางจะมุ่งหน้าไปทางตลาดวงศกรแล้วก็จะออกอาไทยราชบางทีอาจจะเลี้ยวซ้ายไปทาง
ครับ
สายไหมหรือจะไปสถานีคูคตเพราะแถวนั้นสาวๆเยอะ
อืมยังไม่ค่อยติดนะพี่ชัยรัตน์แถวนั้นอะสายไหมอะไรช่วงนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะ
ถูกต้องถูกต้อง
อืม ครับ
เออที่ว่าเสียสาวๆเยอะแต่เพราะว่าแฟนเขาไม่ได้มาด้วย
อืมถ้าแฟนเขามาด้วยล่ะ
อ๋อ
แฟนเขามาด้วยก็อย่าไปใกล้เขา
ก็ตัวใครตัวมันนะคะ ขอบคุณมากพี่ชัยรัตน์ยังไม่มีฝนนะแถวนั้น
รายงาน รายงาน ไฟเขียวขึ้นแล้วไฟเขียวขึ้นแล้ว
<laughs> ครับ
โอเคขับรถก่อนขอบคุณมากครับผม
ผมไว้วันหน้าคุยกันใหม่ขอบคุณและสวัสดีครับทั้งสองท่านครับผมสวัสดี
ครับ
ขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณคุณชัยรัตน์ครับอ่ะก็แถวช่วงสุขาภิบาลห้าก็จะมีชะลอตัวนะครับเอาแผนที่มาแผนที่มา มาแล้วนะครับแผนที่ก็ตามนี้เลยครับชะลอตัวแล้วนะครับตามที่พี่ชัยรัตน์รายงานมาเมื่อสักครู่เลยมุ่งหน้ามาทางด้านของเพิ่มสินแถวตลาดอเงินจะเห็นได้ว่ามีการจราจรเริ่มหนาแน่นแล้วก็เริ่มมีท้ายแถวสะสมแล้วหลังจากผ่านพ้นจุดนี้ไปด้านหน้าเนี่ยใช้การได้นะครับสายไหมยังไม่มีปัญหานะครับยังไม่มีปัญหาการจราจรโดยรวมก็ยังใช้การได้ทั้งไปทั้งกลับคุณระพีบอกว่าคอเคล็ดเลยเหรอใช่ครับเมื่อกี้ได้ยินไหมระหว่างที่คุณชัยรัตน์คุยกับคุณลานบุญอยู่ดังกรึบไปหนึ่งทีมัวแต่สะบัดซ้ายสะบัดขวาเนี่ยเรียบร้อยไปเลยนะฮะคุณสุนทรครับบอกว่าหล่อทั้งสองเลยแต่เสมาหล่อมาก เป็นไงคุณลานบุญรู้สึกไงบ้างฮะ
ยอมแพ้ครับ
เอ้ย โถเออ
<laughs> ผมไม่สู้คน
เอ้ยเอาด
เอิอ
เนี่ยด้านนอกบอกขอจัดหนักๆเลยนะพี่ลานบุญ <laughs> คิดถึงคุณเสมาครับอ๋อคุณนัทคุณนัทขอบคุณมากคุณนัทคิดถึงเหมือนกันนะฮะคุณวชิระบอกว่าถือว่าประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วเห็นหน้าคุณเสมาออกอากาศป๊าด ตบมือจริงเหรอฮะคุณวชิระโอ้ขอบคุณมากครับที่ให้ผมเป็นส่วนสำคัญในชีวิตพี่นะครับถือว่าประสบความสำเร็จเหมือนกันครับในชีวิตผมที่ได้เห็นข้อความดีๆกำลังใจดีๆจากคุณวชิระนะครับขอบคุณมากนี่ไงเขายุมากันจังเลยอ่ะพี่ลานบุญเขาบอกให้จัดหนักพี่ลานบุญหน่อย <laughs> ไม่กล้า
อืม
กลัวว่าเดี๋ยวแมตช์ต่อไปจะไม่ได้เจอพี่เขาแล้ว พี่เขาน่ารักนะคุณลานบุญเขาเป็นคนน่ารักนะตัวจริงเขาน่ารัก
ครับ อะฮะ
อืม
อวยกันไปอวยกันมา
ไม่อันนี้พูดจริงๆ
โอเค
อืมแล้วก็คุณบีเลิฟบอกว่าสวัสดีค่ะคุณเสมาแล้วก็คุณลานบุญค่ะสวัสดีครับผมแล้วก็ใน
สวัสดีครับ
TikTok เมื่อสักครู่เห็นแวบๆอ๋ออันนี้ไม่ได้ตั้งชื่อนะ ใช้ว่า user ศูนย์แปดแล้วก็ตืดๆมาเขาบอกว่าดีเจหล่อค่ะ
อืม
ดีเจท่านไหนระบุด้วยขึ้นภาพคู่สิขึ้นภาพคู่ดีเจสินั่นแหละเอาระบุด้วยมีชื่อละมีชื่อขึ้นละดีเจท่านไหนหล่อบอกด้วย
ให้กด หนึ่ง กด สอง ด้วยเปล่า?
เสื้อเสื้อขาวหรือเสื้อดำบอกด้วยดีเจท่านไหนหล่อใน
เออ
TikTok อ่ะที่บอกมาว่าดีเจหล่อค่ะ
เสื้อเราก็สลับกันนะ ขาวดำเนี่ย
เออใช่เราสลับสีเสื้อกัน
เออ
เนอะอีกคนข้างนอกขาวข้างในดำอีกคนข้างในดำข้างนอกขาวนะฮะเอาพี่ลานบุญมีสอบถามเส้นทางการจราจรช่วงไหนไหมก่อนหน้านี้ที่มีติดหนักๆมีไหมเอามาสักหนึ่งถนนซิหนึ่งเส้นมีไหมพี่ลานบุญ
<chuckles> อืม ยังนะ
ยังไม่มีใช่ไหม
เออแถว เอ่อ เขาบอกเลยเดอะมอลล์งามเมื่อสักครู่เนี้ย
เลยเดี๋ยวมองงามวงวานถนนงามวงวานใช่ไหม่
เห็น ใชๆๆ
อ่าแผนที่กลับมาแผนที่กลับมาอ่าให้
เมื่อสักครู่คุณผู้ฟังโทรมาไง บอกว่ามีรถตู้กับรถเก๋งอะจอดอยู่
อืม
สอง คันต่อท้ายกัน แล้วก็เปิดไฟกระพริบ ก็เลยไม่แน่ใจว่าอุบัติเหตุหรือเปล่า ทำให้รถสะสมหนาแน่นพอสมควรเลย
อ๋อ ใช่ครับก็จะเป็นทางด้านของถนนงามวงวานฝั่งขาออกตอนนี้ยังเคลื่อนตัวได้ช้าแล้วก็ตามแผนที่เลยครับมีท้ายแถวเนี่ยสะสมก่อนถึงตัดวิภาวดีรังสิตนะครับก่อนถึงบางเขนที่จะมุ่งหน้ามาทางด้านของแยกพงเพชรต่อเนื่องไปหน้าห้างไปทางด้านของใต้ทางด่วนเนี่ยยังเคลื่อนตัวได้ช้าแล้วก็ยังมีท้ายแถวสะสมอยู่ส่วนฝั่งกลับกันเคลื่อนตัวได้ดีกว่าครับมาจากแยกแครายใต้ทางด่วนงามวงวานจะมุ่งหน้าไปทางด้านของแยกเกษตรฝั่งนี้ขาเข้างามวงวานยังเคลื่อนตัวได้ตลอดเส้นทางนะฝั่งกลับกันเคลื่อนตัวช้ากว่าครับคุณลานบุญครับ
อื้อฮือ ครับ
คุณพระเคอินบอกว่าสมัยตอนโอเว่นอยู่ลิเวอร์พูลก็เชียร์ค่ะโอ้ใช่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 
<chuckles>
ใช่ใช่ใช่ผมผมก็ผมก็ชอบเหมือนกันแต่ตั้งแต่เขาย้ายไปแมนยูนี่ผมไม่ชอบเลยนะ
อืม
อืมมาคุยเรื่องบอลกันไหมทุกคนเอาไหม
เอางั้นเหรอ <laughs> พัก
เรื่องเรื่องจราจรไม่คุยละเลิกนะมาคุยเรื่องบอลกันดีกว่า
พักการจราจรมาเตะบอลกันเหรอ?
อืมนี่เขาบอกว่าน้องเสมาหล่อดูดีแบบไม่เกรงใจผู้คนแบบไม่บรรยะบรรยังอันนี้ออกแนวประชดมาแล้วว่ะ
อืม ไม่หรอกเขาจริงใจ
จริงใจใช่ป่ะ
ใช่ ๆ
เออขอบคุณมากนะครับผม <laughs> ก็อำคุณผู้ฟังไปเรื่อยเลยนะฮะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวมาดูแจ้งวัฒนะกันหน่อยนะครับแจ้งวัฒนะหน้าศูนย์ราชการตอนนี้ก็เริ่มมีชะลอตัวแล้วเหมือนกันคุณลานบุญ
อือฮึ
นะมีสะสมหน้าศูนย์ราชการมุ่งหน้าไปทางด้านของแยกคลองประปาก่อนถึงใต้ทางด่วนเล็กน้อยเจอท้ายแถวเดี๋ยวผมวัดระยะให้ว่าช่วงที่เขาชะลอตัวเนี่ยประมาณสักระยะทางเท่าไหร่ประมาณสักสองกิโลเศษนะ
โอ้
ท้ายแถวอยู่หน้าศูนย์ราชการนะครับมุ่งหน้าไปทางด้านของเลยแยกคลองประปามาสักเล็กน้อยก็หัวแถวนะถ้าผ่านพ้นจุดนี้ไปแจ้งวัฒนาขาออกที่จะมุ่งหน้าไปใต้ทางด่วนต่อเนื่องไปทางด้านของเลี่ยงเมืองปากเกร็ดเนี่ยยังเคลื่อนตัวได้นะที่บริเวณห้าแยกปากเกร็ดช่วงนี้โดยรวมยังไม่มีปัญหาการจราจรนะครับยังเคลื่อนตัวได้ในทุกด้านส่วนฝั่งกลับกันถนนแจ้งวัฒนะก็จะมีสะสมเล็กน้อยครับด้านฝั่งตรงข้ามศูนย์ราชการถ้าผ่านพ้นจุดนี้เข้ามาทางด้านของแยกหลักสี่ต่อเนื่องไปพหลโยธินก็ยังใช้การได้อยู่ครับ
ครับ
เขายุเขายุอีกแล้วเขายุเสมามาอีกแล้วให้ทำอะไรอีกแล้วเนี่ย
ฮะ
บอกว่าให้อะไรขอตาซ้ายกับตาขวาแบบแปลกๆด้วยจะแคปหน้าจอ
อ๋อ อ๋อ
ทำยังไงฮะ
ลองดูสิ
แคปทันไหมเดี๋ยวก็ปวดตาอีกเมื่อกี้ก็คอเคล็ดไปแล้วนี่เดี๋ยวตาไม่กลับมานี่ทำไงเนี่ย
วันนี้ไม่มีใครขอดูท่อนล่างเสมาอีกแล้วเหรอฮะ
อุ้ยพอเถอะเดี๋ยวรายการปลิวพี่รายการนี้เพิ่งจะได้สักกี่เดือนเองนะสามเดือนสามเดือนเองยังไม่ถึงสี่เดือนเลยเดี๋ยวรายการปลิว
<laughs> เออ อ่าฮะ
นะไม่อยากทำอะไร advance มากเมื่อกี้แคปทันไหมครับเมื่อกี้แคปทันไหมไม่ทันใช่ไหมไม่ทันเอาอีกทีไหมเอาอีกทีไหม เออเอาอีกทีก็ได้นะยุอะไรมาทำหมดแหละนะช่วงเวลาเนี้ยนะแต่แต่อย่าไปเล่นกับพี่ลานบุญเขาอย่างนี้นะ คุณลานบุญมีมีเพิ่มเติมการจราจรมานะที่บริเวณอุโมงค์ทับลาน
เพิ่ม ใช่ครับตอนสิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีครับเปิดการจราจรปกติครับบริเวณอุโมงค์ทับลานทางหลวงสามศูนย์สี่ถนนกบินทร์บุรีปักธงชัยครับกิโลเมตรที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดบวกหกศูนย์ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบหก
เป็นยังไงบ้างครับ
รถติดท้ายสะสมสามกิโลเมตรคุณเสมา
ครับ
เจ้าหน้าที่กำลังอำนวยความสะดวกด้านการจราจรแล้วก็เร่งระบายรถติดสะสมอยู่นะครับ
คือก่อนหน้านี้มีอุบัติเหตุใช่ไหมครับที่บอกว่าท้ายแถวสะสมสามกิโลเมตรแต่ว่าล่าสุดเนี่ยเมื่อตอนบ่ายสองครึ่งเขาเปิดการจราจรเป็นปกติแล้วบริเวณอุโมงค์ทับลานหรือว่าทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สี่กบินทร์บุรีปักธงชัย
อ่าฮะ ครับ อือฮึ ครับ
หลักกิโลเมตรที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดบวกหกร้อยถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบหกบวกศูนย์ศูนย์ศูนย์รถติดท้ายแถวยาวสามกิโลเลยแต่ว่าล่าสุดเจ้าหน้าที่เปิดการจราจรแล้วแล้วก็เร่งระบายการจราจรรถที่ติดขัดสะสมอยู่ครับผมตอนนี้
อืม มีสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมด้วยคุณเสมา
ที่ไหนครับ
กรุงธนบุรีขาเข้ากลางสะพานพระเจ้าตากสินมีรถชนกันสามคันเป็นเก๋งสองแท็กซี่หนึ่งกีดขวางช่องทางซ้ายอยู่รถติดหรือยังเลี่ยงไปทางไหนดีครับ
ได้เลยครับอ่ะแผนที่ขึ้นแผนที่มาดีมากทำงานกันเยอะเริ่มรู้ใจกันแล้ว <laughs> สำหรับน้องหลังไมค์ขอบคุณมากนะครับด้านบนสะพานตากสินถ้ามีอุบัติเหตุฝั่งขาเข้าถนนกรุงธนบุรีนะครับอ่านี่ไงมีท้ายแถวสะสมละ
อืม
ก่อนถึงบริเวณเชิงทางขึ้นใช่ไหมเอออุบัติเหตุเขาบอกกลางสะพานเลยเหรอไม่ใช่เชิงทางขึ้นเหรอเป็นกลางสะพานเลยใช่ไหมชนกันสามคันเป็นรถเก๋งสองคันแท็กซี่หนึ่งคันกีดขวางอยู่ช่องทางฝั่งซ้าย
ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ
ก็ถ้าไม่อยากไปติดนะครับจุดนี้แต่จริงๆท้ายแถวยังไม่ยาวนะบริเวณสะพานตากสินน่ะถ้าเกิดว่าเข้ามาด้านของสาทรเหนือสาทรเหนือโดยรวมตอนนี้ยังเคลื่อนตัวได้ครับจะมีก็ชะลอตัวตามรอบไฟเล็กน้อยเท่านั้นเองส่วนฝั่งกลับกันสาทรใต้ก็มีสะสมบริเวณแยกสุรศักดิ์ถ้าผ่านพ้นจุดนี้ไปขึ้นบนสะพานตากสินไปก็ยังเคลื่อนตัวได้ถ้าจะหลีกเลี่ยงสะพานตากสินก็สะพานพระปกเกล้าก็ได้นะครับต้องอยู่ที่ว่าจุดหมายปลายทางของคุณผู้ใช้รถใช้ถนนเนี่ยจะไปจุดไหน นะบางท่านบอกว่าเอ้ยมันอ้อมไปถ้าอ้อมไปก็ทนติดสักเล็กน้อยแล้วกันเพราะว่าดูจุดนี้ท้ายแถวยังไม่ยาวนะครับเนี่ยที่ขึ้นตามแผนที่นะท้ายแถวยังไม่ยาวสักเท่าไหร่นะส่วนทางด้านของสะพานพระรามสามก็เป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่น่าสนใจถ้าจะหลีกเลี่ยงสะพานตากสินฝั่งขาเข้าเพราะว่าบนสะพานพระรามสามหรือว่ารวมไปถึงทางฝั่งสะพานกรุงเทพฝั่งขาเข้าด้านที่จะมุ่งหน้ามาฝั่งถนนพระรามสามเนี่ยยังเคลื่อนตัวได้ดีนะครับทั้งสองสะพานฝั่งกลับกันยังไม่มีปัญหามีก็ชะลอตัวเล็กน้อยแยกบุคโลสะพานกรุงเทพแต่โดยรวมท้ายยังไม่ยาวครับคุณลานบุญคุณผู้ฟังแล้วก็คุณผู้ชม
ครับ สิบห้านาฬิกาสิบสี่นาทีครับ ถนนเพชรบุรีขาออกมุ่งหน้าแยกประตูน้ำ การจราจรติดขัดครับ ท้ายแถวสะสมปากซอยเพชรบุรี สิบเอ็ด รถติดคุณเสมามีทางเลือกอื่นเพิ่มไหม
เพชรบุรีเหรอจะไปใช้ศรีอยุธยาไหมแต่ว่าศรีอยุธยาก็ยังชะลอตัวมุ่งหน้ามาทางด้านของแยกเสาวนีต่อเนื่องมาใต้ทางด่วนนะหลังจากผ่านพ้นจุดนี้ไปจะดีขึ้นจะใช้จตุรทิศมุ่งหน้าไปพระรามเก้าเรียบบึงมักกะสันเนี่ยยังถือว่าใช้การได้อยู่ส่วนเพชรบุรีเนี่ยจะหนาแน่นไปจนถึงประตูน้ำทางด้านฝั่งขาออกนะครับถ้าผ่านพ้นจุดนี้ไปก็จะมีสะสมเล็กน้อยบริเวณช่วงสัญญาณไฟแยกอโศกเพชรบุรีจุดนั้นเนี่ยตอนนี้นะท้ายแถวยังไม่ยาวเท่าไหร่นะครับก็ยังเคลื่อนตัวได้ตามรอบไฟแล้วก็ไปสะสมแถวพร้อมพงษ์แถวแยกคลองตันนะครับที่เริ่มมีท้ายแถวสะสมแต่ดูแล้วท้ายแต่ละจุดของเพชรบุรีฝั่งขาออกก็ยังไม่ค่อยยาวนะคุณผู้ฟังคุณลานบุญ
ครับ ครับ
แล้วก็คุณผู้ชมด้วยแหมต้องเรียกให้ครบนะเดี๋ยวไม่ครบเดี๋ยวจะน้อยใจ
<laughs> แหมทั่วถึงทั่วถึงเสมาเนี่ย
ส่วน ส่วนฝั่งกลับกันนะเพชรบุรีขาเข้าก็จะมีสะสมก่อนถึงเพชรอุทัยหนึ่งจุดหลังจากนั้นเคลื่อนตัวได้ครับก็จะมีสะสมเล็กน้อยบริเวณช่วงใต้ทางด่วนแล้วก็ทางด้านของแยกประตูน้ำหรือว่าถ้าหลีกเลี่ยงมาสุขุมวิทสุขุมวิทไม่ไม่ค่อยดีนะครับถ้ามาจากทางด้านของพระรามหนึ่งมาเพลินจิตมาสุขุมวิทเนี่ยต่อเนื่องกันมาเนี่ยชะลอตัวมากกว่านะเคลื่อนตัวได้ช้าตามรอบจังหวะสัญญาณไฟสุขุมวิทนี่สัญญาณไฟเขาเยอะนะ
อือฮึ
อืมถ้าไปแล้วก็อาจจะหงุดหงิดใจหน่อยนะครับหรือว่าจะใช้ดินแดงดินแดงมาพระรามเก้าฝั่งขาออกช่วงเวลานี้โดยรวมก็ถือว่ายังเคลื่อนตัวได้ตลอดสายทางครับ
ครับ
เขาบอกว่าแคปไม่ทันเหรอให้เอาอีกทีนึงเหรออ่ะเอายังหนึ่งสองสามไปจึ๊บ สบายใจกันยังทุกคน สบายใจกันหรือยังครับแคปทันไหมฮะ พี่ลานบุญนั่งหล่อๆไว้นะ
ครับ
ถ้าเขาแคปก็ให้เขาแคปผมเป็นคนเดียวนะพี่
จุดขายเราคนละอย่างนะ
ใช่พี่อย่ามาเอาฮาเหมือนผมนะเดี๋ยวผมตกงานนะ ถ้าพี่หน้าตาดีด้วยฮาด้วยนี่ผมตกงานเลยนะ
โอ้โห
อืมแล้วก็มีคุณพระเคอิน อ๋ออันนี้คุยกันเองได้ด้วยเหรอครับ <laughs> ในแชทของเราเขาคุยกันเองนะครับ
เขาคุยกันเอง
เขาคุยกันเองด้วยนะคุณเป็นนฤทธิ์ถามมาบอกว่าถนนอะไรชื่อเหมือนผลไม้คุณพระเคอินตอบว่านางลิ้นจี่หรือเปล่าคะนี่คุณละพีก็ตอบนางลิ้นจี่นะฮะ
อ่าฮะ ครับ
ไม่กล้าให้พี่ลานบุญทำแบบตลกตลกแต่ก็น่าลองดูนะครับ
อย่าเลยครับ เกรงใจ
ไม่ได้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 เขาสายหล่อจะไปให้เขาทำอะไรติ้งต้องเหมือนเสมาทำไม่ได้นะฮะมีเสมาทำได้คนเดียวแหละทั้งสถานีนี้คุณอย่าไปชวน ดีเจท่านอื่นเขาเล่นอย่างนี้นะ เดี๋ยวเขาโกรธคุณนะเออ
คุณเสมา
ฮะ
สิบห้านาฬิกายี่สิบสองนาทีถนนราชดำริหน้าเซ็นทรัลเวิลด์มุ่งหน้าประตูน้ำรถหนาแน่นอีกแล้วคุณ
อืม ใช่ครับอันนี้ชะลอตัวราชดำริเนี่ยหนาแน่นตั้งแต่ก่อนเข้าแยกราชประสงค์แล้วนะครับมุ่งหน้ามาทางด้านของแยกประตูน้ำก็ยังเคลื่อนตัวได้ช้าอยู่แล้วก็มีปริมาณรถมากแล้วก็มีท้ายแถวสะสมส่วนฝั่งกลับกันมุ่งหน้าตัดสารสินมาทางด้านของสารแดงเนี่ยฝั่งนี้จะเคลื่อนตัวได้ดีกว่าอังรีดูนางมุ่งหน้าแยกเฉลิมเผ่าก็ชะลอตัววิทยุมุ่งหน้าเพลินจิตก็เริ่มเคลื่อนตัวช้าพญาไทมาปทุมวันยังใช้การได้ครับตามรอบจังหวะสัญญาณไฟจะไปเคลื่อนตัวช้าสะสมเนี่ยบริเวณแยกราชเทวีแล้วก็รวมไปถึงทางฝั่งที่มาจากซอยรางน้ำจะมุ่งหน้ามาแยกพญาไทต่อเนื่องมาแยกราชเทวีเนี่ยฝั่งนี้เริ่มแน่นแล้วนะท้ายแถวสะสมก่อนถึงตัดซอยรางน้ำแล้วนะครับช่วงเวลานี้ครับ อ้าวพี่ลานบุญหายไปละ
ยังอยู่ยังอยู่
อ๋อยังอยู่นะยังอยู่นะพี่เงียบผมก็ตกใจสินึกว่าเป็นอะไรไปหรือเปล่าพี่
ลุ้นอยู่ว่าคุณผู้ฟังเขาจะให้คุณเสมาทำอะไรต่อ
ยังจะมีอีกเหรอแหมแล้วทีวีแต่ละบ้านนี่แหมจอใหญ่กันทั้งนั้นเลยใหญ่กว่านี้ก็
เออ
home theater แล้วมั้งครับ
แล้วยิ่ง
ใหญ่กว่านี้ก็หนังกลางแปลงแล้วมั้งครับ
ยิ่งทีวีจอใหญ่นะยิ่งเห็นรายละเอียดเยอะมากเลยอ่ะ
อ่ะถูกต้องแล้วทีวีแต่ละท่านนี้ชัดแจ๋วเลยน่าอิจฉามากเลยกี่นิ้วกันก็ไม่รู้
อืม
<laughs> นะใหญ่กว่านี้ก็ลงภาพยนตร์แล้วว่ะผมว่า
ครับ
นะฮะนึกว่าไปเปิดแบบจอหนังกลางแปลงอ่ะเออดูกันทั้งหมู่บ้านหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ
อ่าฮะ คุณผู้ คุณผู้ฟังแถวกิ่งแก้วอ่ะเข้ามาเพิ่มเติมละสอบถามจากคุณสมคิดนะ
กิ่งแก้ว ได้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 ไปคุยกับคุณสมคิดกัน
คุณสมคิดครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเสมาครับผม
สวัสดีครับคุณสมคิด
พูดกับใครครับวันนี้
ลานบุญครับ
คุณลานบุญครับ
อ๋อครับผม
ครับกิ่งแก้วช่วงไหนอะพี่สมคิด
ต่างต่างระดับที่ลาดกระบังมุ่งหน้าบางนาตราดนะครับ
เป็นไงบ้างครับเนี่ย
อ๋อรถติดมากเลยเพราะว่ามีรถพ่วงสิบแปดล้อที่จอดเลนหนึ่งยาวแต่ตรงข้ามจุฬารัตน์เก้าไปเลยครับ
โอ้เหรอฮะแล้วท้ายแถวยาวสักกี่กิโลแล้วอะครับตอนเนี้ย
โอ้ตอนนี้มันก็เคลื่อนตัวได้ช้าๆเพราะว่าเหลือสองช่องสองช่องจราจรขวาสุดครับผม
อืมท้ายแถวเริ่มสะสมแล้ว
ใช่เพราะว่าฝั่งซ้ายที่รถพ่วงสิบแปดล้อเขาจะจอดเลนหนึ่งเต็มยาวไปเลยครับ
เขาจอดพักรถปกติเหรอครับ
จอดรอเข้าลานไหม
ไม่น่าใช่เพราะว่ามันอาจจะหมดเวลาวิ่งของเขาหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อ๋อ
อ๋อครับผม แล้วถ้าผ่านพ้นจุดนี้ไปด้านหน้าเป็นยังไงบ้างอะพี่สมคิด
ด้านหน้าก็จะไปชะลอตัวอีกทีตรงที่จะเลี้ยวซ้ายออกบางนาตราดเสียแทรกกันครับผม
อ๋อท้ายแถวไม่น่ายาวมั้งจุดนั้นน่ายาวไหม
แต่ถ้า ก็โอเคครับผม
ครับมีฝนไหมครับพี่สมคิดแถวนั้น
ไม่มีครับมีมีแดดอยู่ครับแต่ฟ้าก็ครึ้มๆสลับแดดครับผม
อืม ครับผม ได้ครับ
ครับแต่ฝั่งกลับกันนี่ใช้การได้คล่องตัวครับ
กลับกันไม่มีปัญหาใช่ไหมที่จะมุ่งหน้ามาลาดกระบังอะนะ
ใช่ใช่ครับมุ่งหน้าลาดกระบังไม่มีปัญหา
ครับผม
ครับ
เดินทางปลอดภัยพี่สมคิด
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะก็ตามที่คุณสมคิดรายงานมาเลยนะครับ
เป็นอะไร วางสายคุณสมคิดว่าอื้อหือนะ
สะดุดเลย
เออ
สะดุดเลยก็ตามที่คุณสมคิดรายงานมาเลยนะครับบอกว่ามีชะลอตัวนะ
ครับ อือฮึรถพ่วง สิบแปดล้อจอดยาว
ฝั่ง
โรงพยาบาลใช่
ฝั่งตรงข้ามใช่ไหมฝั่งตรงข้ามวัดกิ่งแก้วช่วงเนี้ยเห็นเขาบอกว่าเออนี่ไง
ครับ
โอ้เสียงไปแล้วเสียงหายแล้วจบรายการเลยได้ไหม
สำลักน้ำลายตัวเอง
หาหาเรื่องอู้อีกแล้ว หาเรื่องอู้อีกแล้วนะหาเรื่องอู้ได้ทุกวันเลยอ่ะตอนนี้การจราจรกิ่งแก้วก็มีชะลอตัวตามที่คุณสมคิดบอกหลังจากนั้นเนี่ยก็ใช้การได้นะครับไม่ค่อยมีปัญหาการจราจรเท่าไหร่แล้วก็ จะไปหนาแน่นอีกครั้งเนี่ยก่อนถึงตัดถนนเทพรัตน์หรือว่าบางนาตราดก็ตามที่คุณสมคิดรายงานมาเมื่อสักครู่นี้เลยนะ แหมพอเสียงหายแล้วยอดคนดูพุ่งเลยนะ ชอบนะอะไรแปลกๆอย่างเงี้ยหาดูไม่ได้ใช่ไหมต้องมีจันทร์ถึงศุกร์หลังบ่ายสามเท่านั้น
อือฮึ
อืมอย่าไปเล่นกับดีเจท่านอื่นเขานะเดี๋ยวเขาโกรธเอานะรู้ไหมทุกคน ดู ดูเรดาร์ตรวจอากาศหน่อยพี่ลานบุญ
ครับ
ตอนนี้ในกรุงเทพยังไม่มีฝนใช่ไหม
ยังไม่มีครับ ยังโล่งๆ
อืม
สบายๆ แต่เมฆอาจจะหนาหน่อยนะแต่ว่าบางจุดเท่านั้นเอง
ครับ
แต่ว่าแถวๆบ้านเรานี่มองออกไปข้างนอกหน้าต่างก็แดดยังใช้ได้อยู่นะครับ
อืมถ้าประมาณหกโมงทุ่มหนึ่งนี่จะมีฝนไหม
ก็น่าเป็นห่วงอยู่
คุณลานบุญว่าจะมีฝนไหม
เพราะว่าพื้นที่ใกล้ๆ แถวๆราชบุรีนครปฐมเนี่ยครับ มันก็จะมีกลุ่มหนึ่ง แล้วก็ลมมรสุมมันพัดมาทางนี้ ไม่แน่ใจว่าจะถึงเราหรือเปล่าสิ
อืมอืมนะแต่ก็น่าหนักใจเหมือนกันนะเวลาทุ่มหนึ่งนี่เป็นเวลาที่ฝนชอบตกด้วย
ครับ
ไม่รู้เป็นอะไรกับผมเนี่ยผมเลิกงานทีไรก็ตกทุกทีเลย
ฝนพาเสมากลับบ้าน
เสมาพาฝนอันนี้ฝนพาเสมากลับบ้าน
<laughs>
สวัสดีคุณอเล็กซ์เกมครับผมบอกว่าสวัสดียามเย็นเย็นแล้วเหรอพี่เอาเย็นแล้วเราเลิกงานกันเถอะ <laughs> สวัสดียามเย็นครับคุณดีเจหนุ่ม เจ เอส ร้อยทั้งสองท่าน
ครับ
สวัสดีครับหมดเวลาแล้วหมดเวลาพอดีเลย
ฮะ ไปแล้วเหรอ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วหมดเวลาแล้ว
เฮ้ย
อ้าวพี่ลานบุญ
ครับ
ยังอยู่นะ
ยังอยู่ครับ
นี่ผมกลัวพี่จะไม่มาแล้วเนี่ย
<laughs> เฮ้ยให้โอกาสคุณผู้ฟังได้ใกล้
นี่วันนี้ไม่ได้แกล้งอะไรเลยนะ
เออยังใช่ไหมยังใช่ไหม
เนี่ย ไม่ได้แกล้งอะไรพี่เขาเลยนะเห็นไหมน่ารักพูดน้อยเรียบร้อยพูดเพราะด้วย ไปแล้วครับพี่
ครับผม
แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ช่วงหลัง สิบหกนาฬิกานะครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมขอบคุณมากครับทุกการติดตามวันนี้ขอไปแบบน่ารักน่ารักคิคุหน่อยก็แล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วพบกันใหม่ในช่วงศูนย์ข่าวจราจรหลัง สิบหกนาฬิกาช่วงนี้ขอบคุณและสวัสดีครั
ขอบคุณครับ
บไอ้ยะ
HEY TRAFFIC ติดไม่ติดก็ทักมา